ทนไม่ไหวแล้วโว้ย โดดทีไรตุงทุกที สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun อวสานตู้เย็น EP 10 นี้ทุกคนพี่โจบอกก่อนไว้เลยนะว่า ไม่ได้มีความคืบหน้าของการตรวจสาวตู้เย็นแต่อย่างใดทุกคน แต่คือมันทนไม่ไหวจริงๆ ล่าสุดพฤติกรรมของสาวตู้เย็นมันทำให้แบบสุดจะทน เรื่องต้องถึงเบื้องบนอย่างทุกคนนี่แหละ เขาเอาอีกแล้วครับท่าน อาเซียนตาสว่างสักทีเกาหลีบอกถูกโกงถูกโกงท้าทายความเป็นธรรมมากๆ จะเล่นโกงใครอะไรยังไง ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละ1ไลค์1ติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ โอ้โห ล่าสุดทุกคนว่าจะไม่แล้วเชียวนะ หมายถึงพี่โจเนี่ย ก็คือจนแล้วจนรอด มันทนไม่ไหวจริงๆนะ สุดจะทนจริงๆนะ คือว่าจะไม่ลงแล้วเนี่ย จนกว่าจะแบบได้ผลได้ข้อสรุป หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจเพศของสาวตู้เย็นสะก้อน ถึงจะเอามาลงเอามาบอกทุกคนนะคะ แต่ว่าคือแบบโอ้โห ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่นู่นเลยนะทุกคนก่อน CV League ที่พี่โจลงคลิปไปอวสานตู้เย็นบอกว่าถ้ามาแข่งที่ไทยเนี่ยถ้ากล้ามาเนี่ยเจอดีแน่ๆ สรุปไทยก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าสาวตู้เย็นไม่ยอมโชว์อะไรออกมาเลย ใช่ไหมทุกคนหลบๆซ่อนๆหลอนๆหลอกๆหลุดมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดีนะคะ ก็ล่าสุดนะคะ VTV ครับที่เวียดนามที่กำลังแข่งอยู่นี่แหละ พี่โจก็ตามข่าวเบาๆ ดูซิว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าแข่งที่บ้านเขาอ่ะก็ไม่มีอะไรมากหรอก เขาก็เล่นเต็มที่เพราะไม่มีใครทำอะไรเขาได้อยู่แล้ว พอมานี่เลยทุกคน พอมามีการสนับสนุนในกำลังเสริม เห็นพ้องต้องกันของออนนี่เกาหลี ที่เจอกับตัวจากการลงแข่งแมตช์นี้นะคะ กับทีมเวียดนามของสาวตู้เย็นนะคะ ก็เล่นเอาสาวตู้เย็นเนี่ยบอกได้เลย สาวเกาหลีก็บอกเลยว่าถูกโกงนะ พี่โจก็เลยอดไม่ได้นะคะ ก็เอามาฝากทุกคนกันนะคะ หนักเลยหนักเลยทุกคน สื่อเวียดนามนะคะ ถล่มแหลกเลยนะเม้นถล่มทลายห่วยแตกทั้งคู่ ทั้งชายและหญิงวอลเลย์บอลชายก็เพิ่งแข่งเสร็จไป ก็สู้ไทยไม่ได้ตกรอบไทยได้แชมป์ CV ลีกไปนะคะ ล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ไทยก็เพิ่งแพ้ไทยไปทั้งสองสนามวอลเลย์บอลหญิงไทยก็ได้แชมป์ CV ลีกไปอีกทุกคน รายการนี้ VTV ครับ อุตส่าห์วางแผนเนี่ยอย่างแยบยลไม่เชิญทีมไทย จะดราม่าค่าสมัครอะไรก็แล้วแต่ คือไม่มีทีมไทยลงมาแข่งอ่ะ เพราะว่าเวียดนามก็ฝากความหวังสูงสุดไว้ที่สาวตู้เย็น ว่าจะประกาศสักดาอีกครั้งเน่ ในวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติของเวียดนามเขาครั้งนี้ แล้วก็ในศึกนี้ก็ที่บ้านตัวเองด้วยนะคะ VTV ครับ ได้แชมป์แน่นอนเพราะว่าไทยไม่มานะคะ ปรากฏแบบนี้ทุกคนนัดแรกเนี่ยก็น็อกคาบ้านไป3โบเลยทุกคนเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างทีมคาซัคสถานนะคะ ที่ถ้าทุกคนจำได้ในการแข่งขัน Challenger ครับเน่เวียดนามเอาชนะไปแล้วคาซักก็เห็นความแตกต่างและก็ความไม่เป็นธรรม ของตัวตบของสาวเวียดนามอย่างตู้เย็น ยื่นเรื่องขอตรวจเพศสภาพ FIVB แต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ มาแมตช์นี้คาซักบอกไม่ตรวจใช่ไหม ได้ฉันขอล้างแค้น แล้วสาวๆคาซักก็ทำสำเร็จนะคะ สาวตู้เย็นฟอร์มไม่มา พาทีมพ่ายสโมสรคัวนิชจากคาซัคสถาน แพ้คาบ้านตะเองไป 3 โบสกอร์ 25-20 25-13 และ 25-23 เรียกได้ว่าหลังจากซีวีลีกที่แพ้ไทย และก็แข่งที่ไทยทั้ง2สนามเนี่ยก็หลุดยาวเลยนะคะสำหรับสาวตู้เย็นเล่นไม่ได้เลย หรือไม่กล้าเล่นก็ไม่รู้ทุกคน อุ๊ย หรือว่ามีเจ้ากรรมนายเวรเยอะ ก็อย่างที่บอกนะคะทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ได้เชิญไทยเนี่ยทางน่าจะสะดวก นอกจากหวังแชมป์แล้วเนี่ยสาวตู้เย็นก็ยังแอบหวังเป็นในๆว่าจะกู้ชีพคืนร่าง ได้ในบ้านของตัวเองนะคะ แมตช์แรกเจอไปก็ไม่สำเร็จแล้วนะคะ เล่นเอาเหงียนตาแตก เม้นถล่มทลายบอก โอ้โห มรสุมลงสาวตู้เย็นบอกตู้เย็นเล่นแบบนี้คิดถึง 4T เลยนะคะ แล้วก็ 4T อยู่ไหนก่อน บางเม้นก็บอกแบบนี้อีกกี่ปีวอลเลย์บอลเวียดนามก็สู้ทีมไทยไม่ได้หรอก ดูไปก็ฉงฉานสาวตู้เย็นนะคะทุกคนว่าไหมเล่นดีก็ชื่นชมยกยอปอปั้นกันซะเวอร์วัง เล่นเสียก็เกทับกันแบบถล่มทลาย เห็นไหมพี่โจบอกแล้วมรสุมชีวิตจริงๆ จะเอาวสานตู้เย็นไหมเนาะ มรสุมชีวิตของชีจริงๆนะคะ ล่าสุดสาวตู้เย็นฮึดสู้นี่ระเบิดร่างทองอีกครั้ง ในนัดปะทะเกาหลีที่ผ่านมานะคะ อัดเกาหลีเละเละบอกได้เลยทำคนเดียวไปถึง 32 แต้ม แบบเก็บกดเก็บกดอะจะแกว่งจะตุงจะโบกสะบัดอะไรก็ช่างไม่สนและคราวนี้ใส่แหลกออนนี่เกาหลี ทีมจากสโมสรไฮพาร์ทนะคะ ที่น้องโมเมของเราเคยไปเล่นในฤดูกาลที่แล้ว เอาชนะไปได้ 3-2 เซต สกอร์ 18-25 25-22 16-25 25-23 และเซต 5 15-8 เล่นเอาเกาหลีตาสว่าง ถึงบางอ้อ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง เนี่ยเหรอ เหงียนที่บิ๊กเตียน ที่ใครๆก็พูดถึงนะคะ ที่ so hot ในเวียดนามที่เก่งมากๆ นักตบดาวรุ่งของเขา เป็นแบบนี้นี่เองอะนะคะ งานนี้ผลจะออกมาเป็นบวกหรือลบ พี่โจว่าบวกก็ไม่แน่ เกาหลีเห็นฟอร์มสาวตู้เย็นล่างทองสักขนาดนี้ ก็อาจจะตัดสินใจดิวเอาตู้เย็นไปเล่นลีกอีกลีกเกาหลีก็ได้นะ พี่โจแนะนำให้ย้ายสนามแข่งมาอยู่ที่เวียดนามนะทุกคน <laughs> คือถ้าตู้เย็นเขาอยู่บ้านเขาเนี่ยเขาจะเล่นดีมาก ลบก็คือโกรธแค้นเคืองโกรธอย่าเคืองยาวๆเลยสำหรับสาวตู้เย็นคนนี้นะคะ งดเชิญตู้เย็นอีกต่อไป เพราะว่าก่อนหน้านี้เกาหลีก็เคยส่งหนังสือเชิญสาวตู้เย็นไป try out ในลีกเกาหลีของเขาอะนะคะ แต่ว่าตู้เย็นไม่ไปปฏิเสธที่จะไปนะ เพราะอย่างที่บอกคือน้องไม่ออกไปเล่นต่างประเทศ ว่าไปจะลบจะบวกจะอะไรก็แล้วแต่ VTV ครับก็ถือเป็นแมตช์ใหญ่นะคะทุกคนและปีนี้ก็เชิญทีมนานาชาติมาด้วย หวังหวังโอ้หวังอีกแล้วบ้าบอคอแตก ถ้าสาวตู้เย็นโชว์ฟอร์มการเล่นเวอร์เวอร์เวอร์วังนะคะ เด่นเด่นนะคะ ในวอลเลย์บอลหญิงอีก จะไม่มีใครเลยเหรอ จะไม่มีทีมไหนเลยเหรอ หรือแบบองค์กรอะไรที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะเคลียร์ ยุติธรรม ไม่ให้มีการเอาเปรียบเสียเปรียบอะไรเกิดขึ้นในวงการวอลเลย์บอลเนี่ย จะไม่มีเลยเหรอทุกคน มันก็เนิ่นนานมากก็ไก่ล้านตัวมาแล้วอะนะทุกคน วอนอ้อนวอนไปถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง <laughs> เกี่ยวข้องทุกคนรวมถึงพวกเราด้วยที่เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของสาวตู้เย็นอยู่นะ พี่โจบอกแล้วตั้งแต่แรกอวสานจริงๆคือตรวจจบ แล้วก็สรุปว่าชายหรือหญิงถูกต้องไหมทุกคน เม้นมาเม้ามอยกันครับ คิดถึงคิดถึงทุกคนนะ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวแม้เพียงเล็กน้อย ของมรสุมชีวิตของชีในอวสานตู้เย็น ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเม้นทุกการติดตามทุก Super Thanks และทุกการสมัครสมาชิกช่อง JOE fit&fun ต่อไปทุกคนจะรู้เรื่องราวก่อนใคร พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย เริ่มต้น 50 บาททุกคน คิดซะว่าเลี้ยงกาแฟพี่โจสักแก้วนะ ขอบคุณครับ พี่โจมีเรื่องราวความเคลื่อนไหวอัปเดตสถานการณ์วอลเลย์บอลสาวไทย เมื่อไรอะไรที่ไหนยังไง จะลับจะลวงจะวงในวงนอกเน่พี่โจจะไปเลาะไปเสาะหาเอามาฝากทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณค่ะ มาช่วยพี่โจดูหน่อย ตุ๊ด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 เห็นไหมทุกคน ดูจะเป็นโรคจิตอยู่แล้วเนี่ย จังหวะที่หนึ่งเข้าเสื้อเหลืองแล้วนะ มีอยู่ช้างน้อยมาแล้วนะ ลงปั๊บ อันนี้จะไปถึงปลอกแขนของตัวเซต แล้วก็เข้าไปรวมกับปลอกแขนตัวเซตสีดำปลอกแขนสีดำ แล้วก็ landing ลงตุ๊ดตุ๊ดนี่เห็นไหมแยกออกมาจากปลอกแขนแล้ว แล้วก็ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก ลงมา ดาวลงมาแล้วนี่ เห็นไหมเหวี่ยงลงหรือสะบัดลงก็แล้วแต่ ตามลงมาแล้ว มันเป็นไปยังไม่ได้ที่จะเป็นชั้นของกางเกง สรุปช้างน้อยทุกคนไม่ใช่บ้องข้าวหลาม แถมแถม